Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดี อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมหนึ่งวิดีโอนะครับ สำหรับวันนี้ ผมจะได้นำเอาพระในชุดเบญจภาคีก็คือ พระสมเด็จวัดเกตนะครับเอามาให้กับพี่น้องอาได้ชม ว่าลักษณะ เป็นอย่างไรนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมนะครับ มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก หรือ เพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้แล้วก็ทักทายเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าผมได้ทำวิดีโอออกมาให้กับพี่น้องได้ชมอยู่เป็นประจำนะครับ สำหรับวิดีโอที่ทำไปแล้วทั้งหมดก็ประมาณ สาม หนึ่งพันสามร้อย กว่าวิดีโอไปแล้วนะครับเยอะมากเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง มีดหมอ หรือเครื่องรางของสายหลวงพ่อเดิมเป็นหลักนะครับบางทีก็จะสลับปรับเปลี่ยนเอามาให้กับพี่น้องได้ชม วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยขึ้นมานะครับอย่างเช่น วันนี้ ก็จะได้นำเอา พระสมเด็จวัดเกตวัดเกตชัยโยจังหวัดอ่างทองนะครับซึ่งถือว่า เป็นพระที่จัดอยู่ในชุดเบญจภาคี ชุดใหญ่นะครับถ้าเราไม่มีวัดระฆังเป็นบางขุนพรหมก็ได้ เป็นวัดเกตก็ได้นะครับ แต่ของวัดเกตเนี่ยนะครับ ที่ ความจริงเนี่ยพิมพ์เขามีเยอะมากนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ เป็นอย่างไรเขานิยมประมาณสามประมาณสามพิมพ์นะฮะก็คือพิมพ์เจ็ดชั้น พิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับซึ่งก็ มีหลายบล็อกนะครับ สองสามบล็อกเลยนะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีพิมพ์ หกชั้นอกตันแล้วก็พิมพ์หกชั้นอกตลอดเพราะว่า เหตุผลที่เขานิยม ในสามพิมพ์นี้ มีการเปิดมีการเปิดกุวัดบางขุนพรหมปีพศสองพันห้าร้อยนะครับปรากฏว่ามีพระวัดเกตเนี่ย ไปอยู่ในนั้นอ่ะสามพิมพ์ก็คือ พิมพ์เจ็ดชั้น พิมพ์หกชั้นอกตันหกชั้นอกตลอดนะครับก็เลย นิยมสามพิมพ์นี้ถือว่าสามพิมพ์เนี่ยเป็นของวัดเกตนะครับที่ไปฝากกรุไว้ที่วัดบางขุนพรหม จึงมั่นใจว่าสามพิมพ์เนี่ยออกจากวัดเกตแน่ๆนะครับแต่ความจริง เนื้อหาของเขาเนี่ยเนื้อหาของเขาพิมพ์ทรงของเขาเนี่ยนะครับ มันมีประมาณยี่สิบกว่าพิมพ์ประมาณยี่สิบห้าพิมพ์เลยมั้งครับ ประมาณยี่สิบห้าพิมพ์ มีหลากหลายรูปแบบนะครับมีหลากหลายรูปแบบ แต่ลักษณะเนื้อเขาจะคล้ายๆกันเนื้อจะคล้ายๆกันนะครับแต่วันนี้เอาพิมพ์นิยมมาให้ท่านได้ชมก็คือพิมพ์เจ็ด พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ เนี่ยพิมพ์เจ็ดชั้น ลักษณะเมื่อเราจับขึ้นมานะครับ ก็คือวัดเกตเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยนะครับวัดเกตเนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือเขาจะมีกรอบ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์อย่างนี้นะครับ ทุกองค์นะครับทุกพิมพ์ด้วยนะครับ จะมีเส้นบังคับพิมพ์ปรากฏให้เราเห็นในลักษณะแบบนี้อันนี้ก็เรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์นะครับ แต่ถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆังเขาก็จะตัดชิด ตัดชิดพิมพ์ด้านในเลยนะพิมพ์ด้านในแบบนี้นะครับแต่ของวัดเกตเนี่ยจะมีปีก จะมีปีกกว้างออกมานะครับ ซึ่ง จะแคบหรือจะกว้างมันเกิดจากการแต่งขอบนะครับเกิดจากการแต่งขอบ บางทีเขาก็จะแต่งขอบแต่งขอบลึกเข้ามานะครับ องค์พระ ก็จะดูเล็กลงนะครับ บางทีเนี่ยแต่งขอบน้อยอย่างนี้ก็เรียกว่าแต่งขอบน้อย พระก็จะดูกว้างดูใหญ่แต่โดยรวมแล้ว องค์พระเท่ากันนะครับองค์พระเท่ากันแต่ว่ากว้างหรือไม่กว้างนี่ขึ้นอยู่กับการแต่งขอบนะครับแต่งขอบเพราะว่า ธรรมชาติของวัดเกตเนี่ย เขาจะมีการแต่งขอบ เป็นส่วนมากเลยนะครับ <coughs> ประมาณเก้าสิบ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะแต่งขอบหมดเลยนะครับ นี่อย่างเช่นองค์นี้นะครับเนี่ยเอกลักษณ์ของวัดเกตก็คือชัดเจนนะครับก็มีกรอบกระจกนะครับเขาเรียกหรือว่าเส้นบังคับพิมพ์แบบนี้นะครับ ลักษณะจำให้แม่น ลักษณะเป็นแบบนี้สำหรับองค์นี้เนี่ยเนื้อหาเขาจะจัดจ้านหน่อยนะครับเนื้อหาจะจัดจ้าน ออกลักษณะแตกลายงานะครับลักษณะแตกลายงานิดๆเนี่ยเดี๋ยวให้ชมนะครับลักษณะเขาจะแตกลายงานิดๆนะครับ นี่ เนี่ยดูเจ็ดชั้นคำว่าเจ็ดชั้นเนี่ย เรานับอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยอย่างเงี้ยเจ็ดชั้นนะครับพิมพ์เจ็ดชั้น เวลาเราพิจารณาธรรมชาติของพระวัดเกตนะครับ พระวัดเกตเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะแต่งขอบ จะแต่งขอบจะมีรอย หินจะมีรอยหินเจียขอบหรือตะไบขอบนะครับ อาองค์นี้ก็ตะไบน้อยแต่ว่ามีรอยตะไบ มีรอยตะไบเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นี่มีรอยตะไบแต่งอย่างนี้นะครับนี่นี่ลักษณะการแต่งขอบเห็นไหมครับ รอยตะไบหรือว่าเป็นรอยหิน รอยหินที่เขาใช้ถูแต่ไม่น่าจะเป็นพวกกระดาษทรายไม่น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นพวก รอยตะไบหรือว่าของหยาบๆนะมาขัดนะครับมาขัด ทำให้ ขอบเนี่ยเขาจะมนนะครับนี่ นี่การแต่งขอบนะครับ เนี่ยจะมีรอยแต่งขอบเห็นไหมครับบริเวณเนี้ยเนี่ยมีรอยแต่งขอบ เนี่ยจะมนจะไม่จะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ ส่วนมากจะไม่เป็นเหลี่ยมเพราะมีการแต่งขอบ อ่าจะเป็นการตะไบหรือว่าเป็นการขัดเป็นการถูเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นการขัดเป็นการถู บล็อกนี้เท่าที่เห็นนะครับ ลักษณะบล็อกเนี้ยเขาจะมีเอกลักษณ์พิเศษนะครับมีเอกลักษณ์พิเศษเดี๋ยวก่อนจะไปดูเรื่องบล็อกเรามาดูเรื่องเนื้อก่อนดีกว่านะครับ พิมพ์ทรง พิมพ์ทรงก็คือลักษณะแบบนี้แหละครับ มาดูเนื้อเนื้อเขาจะค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็จะมีพวก พวกเม็ดดำๆนะครับ เม็ดดำเม็ดน้ำตาล ผสมอยู่ในเนื้อของพระเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตามฐานนี่ก็จะมีเม็ดสีน้ำตาลเม็ดดำเห็นไหมครับ บริเวณซอกแขนเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะมวลสารเนื้อหามวลสารของ ของพระ ในสายสมเด็จโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดบางขุนขุนพรหมวัดระฆัง เนี่ยนะครับแล้วก็วัดเกตนะครับ นี่ดูลักษณะการแต่งขอบ ด้านหลังเนี่ยจะปรากฏรอยนิ้วมือนะครับบางทีก็มีรอยขัดหลังด้วยนะมีรอยขัดหลังหลังเรียบ แต่ส่วนมากมักจะปรากฏรอยนิ้วมือนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีปรากฏรอยนิ้วมือแล้วก็มีการแต่งมีการขัดทางด้านหลัง นี่ลักษณะมีรอยขัดเห็นไหมครับเนี่ยมีรอยขัด เนี่ย น่าจะเป็น พวกหินหรือพวกอะไรนี่แหละครับนะครับที่เขามาขัดตรงขอบด้วยขัดทางด้านหลังด้วยเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับรอยขัดแล้วก็มีรอยนิ้วมือซึ่งเป็นธรรมชาติ ของวัดเกตนะฮะส่วนมากจะมีลายนิ้วมือด้วยนะด้านหลังเนี่ยส่วนมากจะมีลายนิ้วมือนะครับ ด้านข้างก็จะมีรอยแต่งขอบเนี่ยเห็นไหมครับมีรอยแต่งขอบเห็นเห็นรอยขัดไหมครับ นี่นี่ก็คือธรรมชาติของ ของวัดเกตชัยโยนะครับนี่วัดเกตชัยโย แล้วพระบล็อกนี้นะครับ มันเป็นบล็อกนะ <laughs> เป็นจะบล็อกบล็อกนี้นะครับมันมีอยู่ สองสาม บล็อกเลยนะครับมีอยู่ สองสาม บล็อกนะครับเฉพาะบล็อกนี้นะเฉพาะบล็อกนี้เนี่ย ใต้ฐานเขาเนี่ยนะครับ มันจะมีรอย เส้นซ้อน มีรอยเส้นซ้อนบริเวณนี้บางทีชัดมากนะครับบางทีชัดมากบางทีอันนี้แผ่วๆเท่านั้นนะครับสำหรับองค์นี้เห็นไหมครับมีรอยใต้ ตรงเส้นซุ้มนะฮะใต้ซุ้มเนี่ย มันจะมีรอย ขอบ ซ้อน คล้ายๆกับมีสอไอ้ขอบเนี่ยมันขบกันเล็กๆบางๆนะครับแต่บางองค์นี่หนาเลยนะบางองค์นี่เห็นชัดเลยนะครับแต่องค์เนี้ยบางๆเท่านั้นนะครับนี่นี่เห็นไหมครับ มันจะมีขอบซ้อนเส้นบางๆบริเวณใต้ใต้นี้อันนี้เป็นเฉพาะบล็อกนี้นะครับเป็นเฉพาะบล็อกนี้นะครับ อ่ามันมีอยู่ สองสาม บล็อกนะมันมัน ทำไมถึงพูดอย่างนั้น ก็คือผมมีหมดทุกบล็อกอะนะผมมีหมดทุกบล็อกว่าผมได้มาจากบ้านของท่าน คหบดีเป็นคนเก่าแก่นะครับเป็นคนเก่าแก่ ก็คือที่สร้างพระชุดเนี้ย ที่สร้างพระยุคท่านเกิดหลังจากการสร้างพระชุดเนี้ยประมาณไม่กี่ปีนะครับประมาณไม่กี่ปีประมาณสัก หกเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ เกิดไม่ได้ทัน ในการสร้างพระวัดเกตนะครับ แต่ก็เกิดหลังจากการสร้างเนี่ยประมาณสัก หกเจ็ด ปีเท่านั้น นะครับ เหมือนกับ หลวงเหมือนเหมือนกับหลวงพ่อพัด เหมือนกับหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับ สายจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ท่านเพิ่งมรณภาพไปเมื่อไม่นานมาเนี้ยนะครับเมื่อไม่กี่ปีมาเนี้ยแล้วก็มีเด็กเกิดในวันเนี้ยนะครับ ก็คือเกิดหลังกันนิดเดียวเองนะครับเกิดหลังนิดเดียวเองเพราะฉะนั้น วัตถุมงคลเหล่านี้เนี่ยท่านตามเก็บได้นะท่านตามเก็บได้ เนี่ยท่านเกิดในราวปีพศสองพันห้าร้อยสิบกว่าๆเองนะ นะเนี่ยท่านเจ้าของเนี่ยท่านเจ้าของที่เก็บมาเนี่ยเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบกว่าๆนะครับ แล้วท่านมาเสียตอนพศสองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆเออท่านเกิดปีพศสองพันสี่ร้อยสิบกว่าๆแหมพูดผิดนะครับ เกิดปีพศสองพันสี่ร้อยสิบกว่าๆนิดๆและท่านก็มาเสียตอนพศสองพันห้าร้อยสิบเกือบร้อยปีนะครับอายุเกือบร้อยปี แล้วท่านเสียไปเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ ดังนั้น พระแบบนี้ท่านจึงเก็บมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะครับ ยุคโบราณแล้วแล้วการเก็บของท่านเนี่ย พระที่เป็นวัดเกตเนี่ยนะพิมพ์แปลกๆก็มีนะครับที่เราไม่เคยเห็นในที่อื่นก็มีอยู่ที่นี่นะครับมีอยู่ที่นี่ผมจึงเห็นทุกบล็อกเลยนะครับเห็นทุกบล็อกเลยเนื้อก็จะเห็นแบบหลากหลายแบบนะครับอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งคล้ายกับเนื้อเขานี่แก่พวก ปูนเปลือกหอยอะไรประเภทนี้นะครับ อ่ะ เนี่ยจะพอบล็อกนี้นะครับเขาจะมี เนี่ยเห็นไหมครับเออเนี่ยเนี่ยเขาจะมีเส้นซ้อนเล็กๆนะครับแต่บางองค์ชัดเลยนะบางองค์ชัดเลยนะครับบางองค์นี้จะเห็นชัดเจนมากเลยนะครับเนี่ยแต่องค์เนี้ยลางๆเท่านั้นเห็นไหมครับเนี่ยมีเส้นซ้อนตรงบริเวณเส้นเนี่ยลางๆเท่านั้นนะครับ แล้ว เอ่อเฉพาะบล็อกนี้นะเฉพาะบล็อกเนี้ย การสูงต่ำของบริเวณขอบเนี้ย ต่างกันอย่างเช่น นี่นะครับมันจะมีเส้นนูนอยู่บริเวณเนี้ย ถ้าเป็นบล็อกนี้นะครับมันจะมีลาดต่ำแล้วก็นูนบริเวณนี้นะครับเนี่ยนูนบริเวณนี้ก็ลาดต่ำลงมาอย่างนี้นะครับนี่เฉพาะบล็อกนี้นะ แล้วเขาก็จะมีเส้นแตก เส้นแตกอยู่ในเส้นอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับบล็อกนี้นะ ต้อง แต่ความจริงมันไม่มีจุดตายนะ <laughs> มันไม่มีจุดตายเราดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติเขาถึงก็โอเคแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเส้นซ้อนอยู่ในเส้นเนี่ยเส้นซ้อนอยู่ในเส้นขอบเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเส้นซ้อนอยู่ เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเส้นเนี่ยซ้อนมาเชื่อมเส้นซุ้มในเห็นไหมครับ เส้นซุ้มนอกแตกเข้ามาเส้นซุ้มในแล้วก็จะมีเนื้อ มีเนื้อเกินตรงนี้นิดนึงเนี่ยปลายแหลมๆอยู่ปลายฐานที่สองเนี่ยนะเล็กๆนะครับ เล็กๆเองนะครับไม่ใหญ่นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเล็กๆเนี่ยปลายตรงนี้นะครับแล้วก็มีเส้นซ้อนเนี่ยบริเวณนี้ไหมครับ เนี่ยเส้นแตกอยู่ในขอบนี่นะครับ ปลายเส้นแหลมคมนะครับ ปลายฐานสำหรับบล็อกนี้นะครับ ปลายฐานเขาเนี่ยจะเชื่อมต่อ ซ้ายขวาเลยแต่บริเวณนี้มีเนื้อล้นมีเนื้อเกินทำให้บริเวณนี้มีจุดเห็นไหมครับ เนี่ยมีจุดลาดต่ำลงมาเห็นไหมครับ เนี่ยมีจุดลาดต่ำลงมาตรงบริเวณนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย แล้ววงแขนเนี่ยเราดูลักษณะวงแขนนะครับ องค์พระนะครับองค์องค์พระเนี่ย เซียนโบราณนักเล่นสะสมโบราณเขาบอกเหมือนลากฟันบางคนก็บอก เหมือน อะไรนะพวกหัวช้างอะไรบริเวณนี้นะครับเนี่ยนะครับ แขนนี่ก็จะโค้งมาอย่างนี้นะครับโค้งมาอย่างนี้เลยนะครับ บริเวณนี้เราจะดูล่ำเราจะดูล่ำกว่าฝั่งนี้นะครับ นะแล้วก็เข่าบริเวณนี้ จะมีเนื้อจะมีเนื้อโค้งขึ้นมานะครับ นี่เหมือนกับหัวเรือเลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยบล็อกนี้นะครับ หน้าตา หน้าตา นี่ในลักษณะแบบนี้ตรงนี้เป็นคล้ายๆกับเป็น รูปพระขันคล้ายๆกับรูปพระขันนะโป่งเหมือนปรีเหมือนรูปพระขันอะไรประเภทนี้ หูทางฝั่งซ้ายของพระองค์พระเนี่ยจะอยู่ห่างจากหน้านะครับเนี่ย จะอยู่ห่างจากหน้าและจะยาว ทางด้านนี้ ทางด้านนี้จะแนบชิดติดกับหน้านะครับ แนบชิดติดกับหน้านี่ดูนะครับ หูทางด้านนี้มีเนื้อเชื่อมด้วยนะครับมีเนื้อเชื่อมด้วยนะหูทางด้านขวาหลวงพ่อนี่นะครับ นี่เนื้อเชื่อมอย่างนี้นะครับ เฉพาะบล็อกนี้นะเฉพาะบล็อกนี้นะครับ ลำคอเนี่ย อ่าลำคอเนี่ยเราดูลักษณะคล้ายเขาจะมีสองเส้นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยฮะครับคอเนี่ยสองเส้น หูมีรอยเชื่อมมีเนื้อเชื่อมด้วยนะครับเนี่ยคอนี่สองเส้น อ่าหน้าจะกลมๆแล้วก็ พวกเกศเนี่ยจะเหมือนปรีหรือเหมือนเหมือนเปลวเพลิงสะบัดมาทางซ้ายนะครับสะบัดมาทางซ้ายนิดๆนี่ ดูพวกเนื้อนี่เก่ามากแล้วก็พวก มวลสารพวกอะไรพวกนี้นะครับ นี่ มวลสารอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นก้อนเล็กๆนี่นะครับ นี่ สารดำๆอย่างนี้นะครับ อ่าตรงนี้มีรอยบิ่นออกไปหน่อยหนึ่งนะครับมีรอยบิ่นออกไปหน่อย ด้านบนเนี่ย อ่าด้านบนนี้มันมีเนื้อเกินมานิดหนึ่งนะครับนี่ตรงจุดสามเหลี่ยมเนี่ยมีเนื้อเกินมานิดหนึ่งเฉพาะบล็อกนี้นะ เฉพาะบล็อกนี้นะครับ อ่าบล็อกอื่นก็ไม่มีนะเฉพาะบล็อกนี้เห็นไหมครับมันจะมีสามเหลี่ยมเนี่ยเนื้อเกินออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่เนื้อ เห็นไหมครับ พระองค์นี้นะครับ เจ้าของเก็บไว้ ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดี ดูเนื้อเนี่ย แตกลายงาในความเก่าเลยนะของความเก่าของเนื้อนี่นะ เนี่ยไหมครับรอยขัด รอยขัดตรงบริเวณขอบนี่นะครับ มีเม็ดดำมี เม็ดน้ำตาล มีผง เนื้อแกร่งนะครับ เห็นไหมครับดูเส้นบริเวณใต้ ใต้ซุ้มเนี่ยใต้ซุ้มเนี่ยครับเส้นบางๆนะครับ ผมถือว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับที่ไปที่มาชัดเจนเป็นพระที่ดูง่ายสบายตาด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นบล็อกนี้นะถ้าเป็นบล็อกนี้ เราสังเกตดูเราสังเกตเราตะแคงตะแคงอย่างนี้ดูนะครับ เราจะเห็นเลยว่าตรงกลางเนี้ยตรงเส้นกลางเนี่ยเขาจะเขาจะสูงเลยนะครับเส้นตรงกลางนี้จะสูงบริเวณนี้จะลาดต่ำลงมาบริเวณนี้ลาดต่ำนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเส้นบล็อก เส้นพิมพ์พระเนี่ยนะครับให้บริเวณนี้ยังไม่ได้ถูก ยังไม่ได้ถูกขัดออกไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ โดยรวมแล้วเป็นพระที่ดูง่ายสบายตามากนะครับ นี่เส้นแตกเส้นซุ้ม ฐานแต่ละฐานนี่ฐานแต่ละฐานของเขานี่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ ลึกชัด เอ่อเขาบอกว่า คนนักสะสมโบราณโบราณนะครับเขาบอกว่าบล็อกนี้นะครับเฉพาะบล็อกนี้นะเขาจะมีอินทนูนะอินอินทนูก็คือ ตัวขีดแหลมๆเนี่ยตัวขีดแหลมๆอยู่บริเวณบ่าเห็นไหมครับนี่บริเวณบ่านี่บริเวณบ่าเนี่ย เฉพาะบล็อกเนี้ยเขาจะมีอินทนูแบบนี้เห็นไหมครับอินทนูเนี่ยปลายแหลมๆเนี่ยนะครับ อินทนูก็คือ ถ้าเราเห็นครูอ่ะครูเขาจะมีบั้งเขาจะมีบั้งเวลาใส่เสื้อเขาจะมีบั้งซ้ายขวาพวกตำรวจพวกทหารก็จะมีบั้งไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าอินทนูนะครับอินทนูแต่นี้พระเขาก็เลยมาเปรียบเทียบกับพระแบบนี้นะครับ เขาเห็นตรงที่มีบั้งเนี่ยนะครับไอ้แหลมๆนี่จุดแหลมๆเนี่ย ไอ้จุดเนี่ยนะครับ เขาจะชี้มาที่คอเนี่ยนะครับไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอินทนูนะครับซึ่งจะมีอยู่สองจุดมีตรงนี้จุดหนึ่งตรงบ่าทางด้านนี้จุดหนึ่งนะครับ จุดนี้บางทีชัดบางทีไม่ชัดบางทีแทบไม่เห็นเลยนะครับแต่จุดเนี้ย ส่วนมากก็จะชัดนะครับสำหรับบล็อกนี้นะสำหรับบล็อกนี้นะครับก็จะชัดเนี่ยแบบเนี้ยนะครับเห็นไหมครับอินทนู เนี่ย และคนก็ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะหันมานิยมบล็อกนี้นะครับแต่ความจริงอะ ความจริงมัน มันมีหลายบล็อกนะมันมีหลายบล็อกไม่รู้จะพูดยังไงผมจะทยอยเอามาให้ท่านได้ชมกันแล้วกันนะครับซึ่ง ผมก็ได้มาจากบ้านนี้แหละครับนะครับนี่เห็นไหมครับอินทนูเห็นไหมครับ นี่เส้นคอ ลักษณะคอมีสองมีสองเส้นนะครับ นี่ หูทางด้านขวาเนี่ย หูทางด้านขวาเนี่ยเรามองดีๆนะ หูทางด้านขวาเนี่ยจะจะสูงกว่าหูด้านซ้าย จะหูกว่าจะสูงกว่าหูด้านซ้ายขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับ หูด้านซ้ายขององค์พระ ก็จะดู เกือบเกือบติดเกือบเกือบติดบ่าเลยนะครับ และปลายหูเนี่ยปลายหูทางด้านขวาเนี่ยเขาจะมีติ่งยาวลงมาด้วยนะติ่งน้ำแหลมนะครับ บางองค์ชัดๆเนี่ยเขาจะมีติ่ง เฉพาะบล็อกนี้นะครับเขาก็จะมีติ่งแหลมยาวมา นี่เลยเกือบเกือบบ่าเลยนะครับ นี่ไหมครับติ่งแหลมบริเวณเนี่ยนะมันจะมีติ่งอยู่ตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมครับเล็กๆเนี่ยนะครับเส้นคอสองเส้นนะครับ หูทางด้านนี้มีเส้นมีก้อนเนื้อเชื่อมนี่บริเวณนี้ สำหรับบล็อกนี้เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับบล็อกนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนเนื้อบริเวณฐานปลายฐานที่สองเนี่ยมันจะมี บางบางองค์ก็ใหญ่บางองค์ก็เล็กนะครับแต่องค์เนี้ยเล็กนะฮะเล็กเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับ มีเนื้อล้นบริเวณนี้นะเล็กนิดเดียวแต่ทางด้านนี้เนี่ยนะครับถ้าองค์ไหนชัดๆก็จะเห็นเส้นนี้ มันแตกอยู่ในร่องเนี่ยนะครับแล้วก็มาเชื่อมซุ้มด้านในอย่างนี้นะครับอันนี้คือลักษณะนะครับลักษณะซึ่ง เราก็แค่ไว้สังเกตเท่านั้นนะครับแต่โดยโดยรวมแล้วเนี่ย เราพิจารณาพวกพิมพ์พวกทรงพวกธรรมชาติของเขาพวกเอกลักษณ์ของเขา ทั้งหมดเนี่ยมันก็โอเคแล้วนะครับไอ้ส่วนมีหรือไม่มีนั่นก็ เราก็พิจารณาจากพิมพ์ทรงจากเนื้อของผ้าเป็นหลักจะดีกว่านะครับ บางทีเขา กดด้วยมือเนี่ย กดติดบ้างไม่ติดบ้างมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่โดยรวมแล้วถ้า ถ้าไม่ติดมันก็จะต้องไปดูพิจารณาจุดอื่นนะฮะพิจารณาจุดอื่นเนี่ยก็คือเอกลักษณ์ของเขานะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นผ้าที่มีที่ไปที่มาชัดเจนดูง่ายสบายตาเอกลักษณ์ธรรมชาติเป็นแบบนี้ธรรมดาของเขาเป็นแบบนี้เลยนะครับหลังก็จะมีลายนิ้วมือ มีรอยฝนมีรอยขัด บางองค์รอยนิ้วมือไม่มีก็จะมีรอยขัดนะครับ ขอบก็จะมีรอยขัด บางองค์ไม่มี บางองค์มีแต่ส่วนมากจะมีอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ชัดเจนเลยแบบนี้ก็สวยเลยนะครับแบบนี้สวยนะครับ เนี่ยธรรมชาติเขาชัดเจนอย่างนี้นะครับสำหรับพระแบบนี้อันนี้เป็นพระเบญจภาคีนะครับที่ มีราคาสูงนะครับมีราคาสูงแล้วก็หายากมากนะครับหายากมาก ไม่ได้ไม่ได้เจอได้ง่ายๆด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยเอามาให้ชมนะครับเอามาให้ชม นี่นะครับ นี่เนื้อหา เนื้อแก่ปูนเปลือกหอย ลั่นล้าวเป็นลาย แตกลายงานเลยนะครับ แต่บางองค์นี้ก็เป็นแก่ผงพุทธคุณนะครับเนื้อเขาจะอยู่ๆหน่อยบางองค์ก็จะแก่น้ำมันตั้งอิ้ว นะบางองค์ก็จะแต่แก่น้ำมันตั้งอิ้วนะครับ เศษสีเฉดสีเนี่ยก็จะต่างกันไปเล็กๆน้อยๆนะโดยรวมแล้วพระ เขาจะเป็นเนื้อสีขาวๆนะขาวอมเหลืองบางทีเนี่ยก็ แก่ตั้งอิ้วหน่อยก็จะออกไปทางสีน้ำตาลน้ำตาลออกไปหน่อยทางนู้นได้เลยนะครับ ที่พูดนี่ก็คือผมมีอ่ะผมผมมีก็เลย ก็เลยมองว่าเออมันมีหลายเฉดสีนะครับ นี่ก็เอามาให้ชมประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเวลาผมบรรยายเวลาผมอะไรผมถือว่าผมแชร์แชร์ให้ชมเท่านั้นนะครับ แล้วเวลาพูดเนี่ยก็พูดเฉพาะพระที่อยู่ในมือนะครับไม่ได้พูดโดยทั่วไปนะครับก็พูดเฉพาะเอกลักษณ์ของพระองค์นี้เท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับองค์อื่นไม่ได้เกี่ยวกับของใครนะครับที่ผมมาพูดให้ฟังนี่ก็คือมาแชร์องค์นี้ให้ฟังนะครับมาแชร์องค์นี้ให้ดูเท่านั้นเองนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงนั้น เราก็ ลองศึกษาเปรียบเทียบหลายๆหลายๆที่หลายๆชิ้นกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับ วิดีโอนี้นะครับ พี่น้องที่อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม กับผมนะครับหรืออยากจะแนะนำอยากจะแชร์ประสบการณ์ อยากจะเล่าอะไรให้ผมฟังก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามาชมใหม่ๆถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่จะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।